New Product ของ Carryboy เหมือนกันครับ เป็นหลังคานะครับไฟเบอร์กลาสเราให้ชื่อว่า Nomad จะไม่เหมือนหลังคาทั่วไปของ Carryboy ที่ผลิตออกมา ตัวนี้จะเป็นสาย camper เลยนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็น Roof Top Tent ตัวนี้มีความพิเศษนิดนึงคือเป็น Roof Top Tent ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าครัวสไลด์ ลักษณะการทำงานเหมือนกัน กดปุ๊บดึงปั๊บ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเมธาจาก Carryboy เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมนะครับเมธาเอารถมาโชว์นะครับอยู่ที่งานตัว Tank Fest นะครับ 2025 นะครับของทางบริษัท Great Wall Motor เขานะครับ
It's your boy TJ right here.
โดยทางบริษัท Great Wall Motor เนี่ยจอยกับทาง Carryboy นะครับให้ตัวรถกระบะนะครับด้านหลังผมเป็น Power ของ Great Wall Motor นะครับให้มาแต่งสไตล์ camper นะครับว่าดูแล้วแต่งหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นPower Diesel ด้วย มาดูครับว่าทาง Carryboy เนี่ยแต่ง camper อะไรไปบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ
Bass in your face.
นี่ก็เป็น New Product ของ Carryboy เหมือนกันครับ เป็นหลังคานะครับไฟเบอร์กลาสเราให้ชื่อว่า Nomad จะไม่เหมือนหลังคาทั่วไปของ Carryboy ที่ผลิตออกมา ตัวนี้จะเป็นสาย camper เลยนะครับ จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยเรามีลายอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ยิงเลเซอร์นะครับ ให้ความอเนกประสงค์นะครับ หูเกี่ยวเราก็มีให้นะครับ ตัวล็อกแบบนี้เรามีให้หมดเลยนะครับ หลังคา Nomad ที่ผมบอกว่าเหมาะกับสายแคมปิ้ง camper เนี่ยเรามีระบบไฟตรงนี้ให้นะครับ ก็จะมีไฟบนหลังคาครับ ไฟบนเก๋งนี่ครับ เปิดปิดได้ แล้วก็อีกสวิตช์หนึ่งจะเป็นไฟช่องเสียบ USB นะครับ ไว้เสียบพัดลมหรือว่าจะชาร์จโทรศัพท์ได้หมดเลย มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ อาจจะเห็นอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับ ตะข่าย
อ่ะ
ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมซื้อเพิ่มได้ ไม่ซื้อก็ได้
อืม
เอาไว้เก็บของด้านบนสินค้าของที่มันเบาๆ แล้วก็ตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัว option เสริม
อ่า
แล้วก็ขอบตรงนี้เป็น option เสริม จะวางคานเต็มเลยก็ได้แล้วเอาไว้เก็บของ
เป็นอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง 3 ชิ้นก็มีตัวนี้แล้วก็ด้านข้างนะครับ
ก็ยังได้
แล้วก็ตัวตะข่ายเป็นอุปกรณ์เสริมหมดเลยครับ
คราวนี้มีหลังคาตัวนี้แล้วเพื่อจะรองรับเต็นท์ตัวนี้อย่างเดียวหรือเปล่า
มันเหมาะกับเต็นท์ตัวนี้เลย
มันเหมาะเลย
เราทำมาเพื่อเต็นท์ตัวนี้เลย ถ้าหลังคาตัวนี้ใช้กับ rooftop เต็นท์ตัวเก่าได้ rooftop เต็นท์ตัวไหนที่ Carryboy ทำก็รับน้ำหนักได้เลย
อืม
แต่ว่าตัวนี้หลังคาเนี่ยมันมีความพิเศษคือตัวคานรับขวางด้านบนเนี่ยครับ
ครับ
มันเป็นตัวอลูมิเนียม
อืม
มันจะรับน้ำหนักได้ดีกว่าตัวคานที่เรามีที่เราขายอยู่ติดกับหลังคาทั่วไป
อืม
เพราะนั้นมันก็เลยเหมาะกับการรับน้ำหนักของ rooftop เต็นท์ตัวนี้มากกว่า
Bass in your face.
ด้านบนนะครับจะเป็น Rooftop Tent ตัวนี้มีความพิเศษนิดนึงคือเป็น Rooftop Tent ไฟฟ้านะครับวิธีปิดเปิดเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าแล้วก็มีรีโมทควบคุมนะครับเริ่มครับ เป็นโช้คไฟฟ้าครับโช้คไฟฟ้าจะมี2ตัวด้านหน้ากับด้านท้าย วัสดุอย่างที่ผมบอกหลักๆมันเป็นไฟเบอร์มันสามารถเปลี่ยนสีทำสีได้ตลอดเราก็จะมีสลักตรงนี้ ดันผนังเข้ามาครับแล้วก็ล็อกสลัก ปลดสลักตรงนี้ครับ ทั้งสองด้าน ปล่อยแผ่นลงไป เราก็แค่ ดันสลักลงไป เหมือนกันครับปลดซ้ายขวา ดันแผ่นไป ตัวนี้ด้านในเนี่ยครับความยาวก่อนเลยนะประมาณ2เมตร
อืม
นะครับความกว้างเนี่ยอยู่ประมาณ1.50 เมตรเราปิดเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับเราจะมีสลักครับสองฝั่งซ้ายขวาสลักปุ๊บมันก็จะเด้งครับ ดึงแผ่นนี้มาเลย พอดึงแผ่นมาแล้วก็จะโล่งอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสลักตรงนี้ ให้ดึงมาคล้องไว้ แล้วมีสลักตัวตรงนี้ครับด้านบน จะเป็นเหมือนตะขอนะครับแล้วก็ปลด มันลงปุ๊บ ผนังมันก็จะให้ตัวได้ ทีนี้เรากดรีโมทเลยครับ เอ๊ะทำไมมีลูกค้าถามหรือว่าอาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมไม่กดครั้งนึง auto เลยเรื่องความปลอดภัยถ้าสมมุติว่าเรากดค้างเลย auto เลยเนี่ยสมมุติว่าเราลืมเก็บของหรือมีของด้านในเนี่ยมันจะไปเลยทับไปเลยแต่ถ้าเรากดค้างอย่างเงี้ยเราสามารถหยุดแล้วก็ไปเก็บของหรือว่าเคลียร์ของด้านใน เวลามันลงปุ๊บเวลาประมาณ1นาที
Bass in your face.
ตัวนี้เราเรียกว่าครัวสไลด์ลักษณะการทำงานเหมือนกันกดปุ๊บดึงปั๊บ เปิดมาครับตรงนี้ก็จะไว้ซิงค์แบบนี้ตรงนี้เป็นชุดเตาแก๊สนะครับแล้วก็เป็นช่องเก็บอเนกประสงค์ด้านนี้ครับด้านขวาครับก็เป็นช่องเก็บอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ เป็นรางสไลด์เช่นเดียวกันกับทางซ้ายนะครับแล้วก็เราก็เก็บของแบบนี้ พอเราดันกดสองข้างพร้อมกันปุ๊บ ตัวรางเลื่อนก็จะล็อกเองอัตโนมัติสำหรับสินค้านะครับที่มาโชว์อยู่กับโพเออร์คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Rooftop Tent นะครับแล้วก็ตัว Nomad หลังคานะครับแล้วก็ตัวครัวนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าราคาเท่าไหร่นะครับตัวเต็นท์ Rooftop Tent ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับราคาอยู่ประมาณ 120,000 บาทนะครับ ตัวหลังคา Nomad นะครับตัวนี้อยู่ 45,000 มีทอนแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวครัวสไลด์ที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับ 70,000 กว่าบาท นะครับครับเป็นไงบ้างครับสำหรับชุด camper ของ Carryboy นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับชุด camper แต่งสไตล์นี้เลยไม่ว่าจะเป็นรถกระบะยี่ห้ออื่นนะครับเราก็ทำฝากช่องทางการติดต่อของ Carryboy ไว้ด้วยนะครับติดต่อมาหาพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook นะครับ carryboy.com TikTok เราก็มีครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่บริษัทเราก็ได้ครับเบอร์โทร 02 752 8585 02 360 7555 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเมธาจาก Carryboy นะครับแล้วก็ชุด camper ของเรานะครับผมขอตัวไป camper ของผมก่อนนะครับไป camping พักผ่อนของผมก่อนนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Carryboy, the name of quality and design.